สวัสดีค่ะ ชื่อชัญวีชัยจันดีค่ะ ดิฉันเป็นคนหนึ่งที่เคยเชื่อว่าทำดีก็จะต้องได้ดี กับความรักก็เหมือนกัน ดิฉันคิดว่าถ้าเราทำในสิ่งดีๆให้กับเขาทุกอย่างก็น่าจะราบรื่นและไม่มีปัญหาอะไร แต่แล้ววันหนึ่งเขาก็มาขอเลิก ทำให้ดิฉันรู้สึกเสียใจมาก ทุกสิ่งที่หวังไว้พังลงหมด ดิฉันรู้สึกหดหู่และจมอยู่กับความทุกข์ตลอดเวลา ก็พยายามยื้อแล้วก็หาหลายคนมาช่วยพูดเผื่อว่าเขาจะกลับใจ แต่ก็ไม่มีใครช่วยได้ จนวันหนึ่ง มีเพื่อนคริสเตียน เขาได้พาดิฉันไปเข้ากลุ่มกับ พวกเขาเพื่อทำกิจกรรม ที่นั่นพวกเขาพูดถึงเรื่องพระเจ้าพระเยซู บอกว่าพระเยซูช่วยเขาให้ผ่านพ้นปัญหามาได้อย่างไร แล้วก็มีการร้องเพลง เป็นครั้งแรกที่ดิฉันได้ยินเพลงพระเจ้า แต่ดิฉันสามารถร้องได้โดยที่ไม่ต้องดูเนื้อ ตอนนั้นตาของดิฉันปิดลงและไม่สามารถลืมขึ้นได้เลย น้ำตาก็ไหลออกมาอย่างมากมาย แล้วอยู่ๆดิฉันก็รู้สึกเหมือนมีลมอุ่นๆมาห่อตัวดิฉันไว้ ทำให้ดิฉันนึกถึงคำพูดของคนหนึ่งที่ว่าพระเจ้าก็เหมือนลม มองไม่เห็นแต่มีจริง ดิฉันจึงรู้ทันทีว่านี่คืออ้อมกอดจากพระเจ้า และในทันใดนั้นความทุกข์ทั้งหมดของดิฉันก็หายไปทันที กลายเป็นความอบอุ่นเข้ามา มีความสุขอย่างบอกไม่ถูกเลย เมื่อดิฉันตัดสินใจต้อนรับพระเยซูมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิต พระองค์สอนให้ดิฉันรู้จักรัก รู้จักให้อภัย และทำให้ฉันได้พบกับสันติสุขที่แท้จริงของพระองค์ แล้วพระองค์ก็ให้ดิฉันพบและได้แต่งงานกับสามีที่น่ารักและดีที่สุดสำหรับดิฉัน ดิฉันเชื่อว่า พระเจ้าช่วยดิฉันได้อย่างไร พระองค์ก็จะช่วยคุณได้เช่นกัน ขอเพียงคุณเปิดใจต้อนรับพระองค์เข้ามาในชีวิต ด้วยความเชื่อและความจริงใจของคุณ พระองค์ช่วยคุณได้แน่นอนค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ